วันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เวลา สิบสาม นาฬิกา รับข่าววิทยุแจ้งเตือนเรื่องพายุดีเปรสชันราอีในวันที่ สิบเก้า กันยาถึง ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ให้หน่วยงานเฝ้าระวังเหตุการณ์น้ำท่วมและรายงานความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้น สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดระนองได้รับข่าวแจ้งเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยา แจ้งว่าขณะนี้พายุดีเปรสชันราอีพัดผ่านทางจังหวัดระนอง ชุมพร พังงา ในระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ให้ทางโรงพยาบาลละอุ่นเฝ้าระวังเหตุการณ์และผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้น วันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ขณะนี้พื้นที่อำเภอละอุ่นมีฝนตกหนักเป็นระยะตลอดทั้งวัน ซึ่งเป็นผลมาจากพายุดีเปรสชันราอี ในพื้นที่โรงพยาบาลละอุ่นและพื้นที่รอบโรงพยาบาลยังไม่มีน้ำท่วมขังและไม่มีผลเสียหายใดๆเกิดขึ้น และได้มีการเฝ้าระวังตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง วันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา มีฝนตกหนักทุกคืน ประกอบกับน้ำทะเลหนุนร่วมกับน้ำจากตำบลบางพระเหนือ ไหลมาสะสมกันในคลองยายบูน เป็นผลให้ระดับน้ำในคลองเพิ่มสูงขึ้น และมีแนวโน้มไหลเข้าท่วมโรงพยาบาลละอุ่นค่ะ
ครับนักข่ายสวัสดีครับ นักข่ายครับ เมื่อกี้ผมได้ได้รับข่าวกรมอุตุนะครับว่าพื้นที่โรงพยาบาลละอุ่นนะครับมีฝนตกตลอดทั้งวันนะครับ นักข่ายช่วยช่วยไปดูระดับน้ำให้หน่อยนะครับ บริบริเวณบริเวณสะพานยายบูนนะครับแล้วก็ด้านหลังโรงพยาบาลด้วยนะครับ นักข่ายดูเสร็จแล้วโทรรายงานผมกลับด้วยนะครับครับครับขอบคุณครับ ครับ รับทราบครับรับทราบครับครับ ครับครับสวัสดีครับ หมอครับ ขณะนี้ครับ
เป็นไงนะเห็นฝนตกเยอะเลย
พอดีผม
เป็น
ผมได้รับรายงานจากน้าไข่กับน้องไข่ก้อยนะครับว่าขณะนี้ ระดับน้ำ ตรงสะพานยายบูนแล้วก็ด้านหลังโรงพยาบาล
อืม
แล้วก็ตรงปากทางเข้าโรงพยาบาลน้ำเริ่มขึ้นสูงขึ้นเล็กน้อยนะครับ
สูงแล้วนะตกมาติดต่อกัน
ครับ เพราะว่า
สองสามวันแล้ว
จากข่าวกรมอุตุก็ ฝนตกตลอดมาสี่วัน
อืม
ประกอบกับมีน้ำทะเลหนุนนะครับช่วงนี้ ทำให้ระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นนะครับแล้วก็ด้านหน้าโรงพยาบาลตรงถนนเส้นนี้น้ำก็ เริ่มถึงประมาณล้อรถได้นะครับครับครับผม
อืม ดูแนวโน้มแล้วแสดงว่ายังตกอยู่เยอะนะตอนนี้
ครับมีแนวโน้มจากกรมอุตุ ที่รายงานเมื่อเช้าก็ยังมีต่อเนื่องตลอดนะครับยังไม่ยังไม่มีประกาศว่าจะหยุดนะครับ
หมอว่าถ้างั้นเดี๋ยวเราน่าจะต้องต้องเรียกเดี๋ยวให้ เอ่อทางประจำพันเขาเรียกหัวหน้าทีมของ ไอ ซี เอส ของเรานะที่เตรียมไว้เนี่ยเดี๋ยว
ครับ ได้ครับ
เดี๋ยวคงจะให้ทาง ทัพทีมประสานแล้วเดี๋ยวเราคงจะไปคุยกันในห้อง
ได้ได้ครับหมอ
ว่าเราจะเตรียมการยังไงประเมินสถานการณ์ยังไงนะ
ครับ ครับครับได้ครับ
ครับ ทัพทีม ทัพทีมช่วยเอ่อตามหัวหน้าทีม ไอ ซี เอส นะทุกทุกทุกทีมนะ ไปพบหมอตอนนี้เลยที่ห้องพักแพทย์ตึกตึกใหม่เราเนี่ยนะพอดีตอนนี้มันมีปัญหาสถานการณ์น้ำดูแล้วมีแนวโน้มน้ำจะขึ้นสูงนะเดี๋ยวหมอจะเรียกทีมหัวหน้าทีมไปเจอกันที่ เอ่อห้องพักแพทย์นะด่วนตอนนี้เลยตอนนี้เลยนะครับตอนเดียวครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
โปรดทราบ โปรดทราบ ขอเชิญหัวหน้าทีม ไอ ซี เอส ทุกฝ่าย เข้าร่วมประชุมวางแผน และประเมินสถานการณ์ ณ ห้องวอลลุ่ม พร้อมกันณเวลานี้ด้วยค่ะ โปรดทราบ โปรดทราบ ขอเชิญหัวหน้าทีม ไอ ซี เอส ทุกฝ่าย เข้าร่วมประชุมวางแผนและประเมินสถานการณ์ ณ ห้องวอลลุ่ม พร้อมกันเวลานี้ด้วยค่ะ
ครับก็พอดีตอนนี้โรงพยาบาลเราเนี่ยมันมีฝนตกนะแล้วก็จากได้รับรายงานจากนิกซึ่ง ทีมไปดูเนี่ยมีแนวโน้มว่า น้ำจะขึ้นสูงนะครับแล้วก็ดูแล้วฝนก็ยังตกเยอะ ผมเลยขออนุญาตที่จะเรียกหัวหน้าทีม ไอ ซี เอส นะครับของโรงพยาบาลเพื่อที่จะมาเอ่อเตรียมการนะครับแล้วก็ ก็คงจะต้องเบื้องต้นเนี่ยเดี๋ยวคงจะให้ทางนี่ก็ช่วยรายงานสถานการณ์ให้ฟังแต่ว่าทีมแต่ละทีมนะครับให้ตรวจเช็คลูกน้องในทีมให้พร้อมเตรียมพร้อมนะครับว่าว่าในสายของเราเนี่ย มีใครอยู่บ้างไม่อยู่บ้างจะได้เตรียมความพร้อมไว้ก่อนนะครับสายเราเนี่ยคนพร้อมอยู่แค่ไหน นะครับก็คือคือประสานงานผ่านมือที่ไหนก็ได้ให้ให้ทราบว่า ซึ่งเดี๋ยวยังไงผมอยากจะให้พวกเราช่วงเวลาเนี้ยให้ประสานกับทีมก่อนว่าแล้วเดี๋ยวช่วยรายงานผมหน่อยว่าแต่ละทีมเช่นสายปฏิบัติการเนี่ย พร้อมไหมขาดขาดใครบ้างขาดทีมไหนบ้างนะครับฝ่ายวางแผนข่าวกรองอันนี้หัวหน้าทีมหรือว่าหรือว่าทีมที่เกี่ยวข้องเนี่ย พร้อมไหมนะครับแล้วก็เรื่องของฝ่ายสนับสนุนแล้วก็พัสดุการเงินนะครับทุกทุกทีมนะครับช่วยช่วยตรวจเช็คแล้วก็เดี๋ยวรายงานผมด้วยนะครับ
รับทราบครับรับทราบครับครับ ครับครับสวัสดีครับ
ผมคิดว่าน่าจะต้องใช้แผน สายฝนนะครับก็คงจะให้ให้ทางทัพทิม แจ้งแล้วก็ประกาศใช้แผนก่อนนะครับ
ก็คือประกาศใช้แผนสายฝนเลยนะคะ ค่ะค่ะ
โปรดทราบ โปรดทราบ ประกาศใช้แผนสายฝน ขณะนี้มีเหตุการณ์ฝนตกต่อเนื่องมาตลอด สี่ วัน น้ำท่วมบริเวณรอบโรงพยาบาลละอุ่น ให้เจ้าหน้าที่ทุกท่านเคลียร์ผู้ป่วยณจุดบริการของตนเอง และเตรียมความพร้อมเคลื่อนย้ายวัสดุอุปกรณ์สีแดง เก็บรักษาในพื้นที่ปลอดภัย ใช้จุดรวมพลคือลาน โอ พี ดี ตึกใหม่
เรื่องยาและเวชภัณฑ์ด้วยนะคะ
โปรดทราบ โปรดทราบ ประกาศใช้แผนสายฝน ขณะนี้มีเหตุการณ์ฝนตกต่อเนื่องมาตลอด สี่ วัน น้ำท่วมบริเวณรอบโรงพยาบาลละอุ่น ให้เจ้าหน้าที่ทุกท่านเคลียร์ผู้ป่วยณจุดบริการตนเอง และเตรียมความพร้อม เคลื่อนย้ายวัสดุอุปกรณ์สีแดง เก็บรักษาในพื้นที่ปลอดภัย ใช้จุดรวมพลคือลาน โอ พี ดี ตึกใหม่
ยกของขึ้นทางยาวเพื่อป้องกันการน้ำท่วม
อ๋อ
น้ำน้ำแข็ง อ่าพอดีวันนี้โรงพยาบาลประกาศมีน้ำท่วมรอบโรงพยาบาลนะครับเดี๋ยวขอรักษาแค่นี้ก่อนแล้วก็นัดครั้งต่อไปเดี๋ยวหมอโทรไปนัดอีกทีนะครับ ครับสวัสดีครับ
บวมนะคะอ่ะอยู่หน้าก่อนเลยค่ะ ห้องตรวจซ่องของมันจะอยู่ค่ะ ดีเส้นค่ะ
ครับครับได้ครับ ต่อไปครับเชิญครับ
บุกเลือดเดี๋ยวบีซ่องห้องคลอดเลยนะ พี่อิมฝากห้องคลอดเลยค่ะ เดี๋ยวประสานห้องคลอดเลยนะคะ ห้องคลอดค่ะพี่นก อ่าพิงไปเลยพิงไปเลย
เดี๋ยวตรวจภายในนิดนึงนะคะนะ อ่ามันจะเจ็บนิดนึงนะคะหายใจเข้าลึกๆนะคะ
หัวเด็กอยู่ข้างบนนะครับเป็นท่าก้นครับ
ครับ
พี่นกคะ ประวัติใช้ยา
นะคะ
หมอให้ทา ที่ผิวหนังบริเวณที่แพ้นะคะทาเย็นนะคะ
เคสนี้อ่าคนไข้ ซี เอช เอฟ หมอมีอาการหายใจเหนื่อยหอบ
โอเคผมว่าเคสนี้ต้อง refer นะครับ
refer ใช่ไหมคะ
ครับผม
ป้าเจี๊ยบตามตามรถ refer refer เคสหนึ่งหญิง แล้วก็น้องมุกเตรียมเอกสาร refer ให้หมอด้วย
ตามเราเคสหนึ่ง ว่าเคสนี้เป็นไร
เคสนี้มีไข้แต่ว่าไข้ลดลงละเหลือไข้ต่ำๆสามารถช่วยเหลือตัวเองเลยได้เคสนี้ อันนี้ diarrhea ถ่ายน้อยลงแต่ยังมีเพลียอยู่ก็ยังพอช่วยเหลือตัวเองได้บ้างค่ะ เคสนี้อ่า เอ็ม ซี เอ มีแผลถลอกที่ศีรษะกับที่เขาก็อย่างอื่นก็คือปกติดี vital sign neuro sign อะไรปกติช่วยเหลือตัวเองได้หมด
ครับงั้น refer เคสเดียวนะครับ
ค่ะ
ก็ ก็คือแบบนี้ ฮัลโหลครับพี่โค้ชเหรอครับ ครับที่วอร์ดมีเคส congestive heart fail ต้อง refer เคสหนึ่งครับพี่แล้วก็ที่ห้องคลอดเป็นเอ่อเด็กท่าก้นครับพี่ต้อง refer อีกเคสหนึ่งครับรวมทั้งหมดสองเคสครับพี่ที่ต้อง refer ครับ ครับผม ครับครับขอบคุณครับพี่
เขาพาไปกับหมอใช่ไหม
อันนี้คนไข้
ครับได้ โอเค รับทราบครับรับทราบครับครับ ครับครับสวัสดีครับ รับทราบครับรับทราบครับครับ ครับครับสวัสดีครับ
นะครับซึ่งจากเมื่อคืนที่ดูสถานการณ์เนี่ยก็แนวโน้มจะดีขึ้นนะครับเรื่องฝนเรื่องอะไรก็จะน้อยลงนะครับแต่ก็ก็วันนี้ก็คือก็คงจะเรียกทีมมาเพื่อที่จะ เตรียมประเมินสถานการณ์กันครับก็อยากจะให้พวกเรารายงานเรื่องทีมให้ให้ทางทราบนิดหน่อยครับ
ค่ะ ทีมค่ะหัวหน้าทีมประชาสัมพันธ์ค่ะ เอ่อลูกน้องครบพร้อมค่ะ
ครบนะ
ครบค่ะ
ครบนะครับ
ค่ะ
โอ้
พี อาร์ ดี ผู้ชนะนะคะอยู่วางแผนและข่าวพร้อม
ทุกทีม
ทุกคนในทีมพร้อมค่ะ
standby พร้อมอยู่ครับ
พร้อม standby
ครับ
ค่ะพิมพ์ใจแสงทิพย์ค่ะฝ่ายพัสดุและการเงินค่ะ ลูกน้องในทีมพร้อมค่ะ
พร้อม
ค่ะคมคายนะคะ อยู่ฝ่ายสนับสนุนค่ะ ลูกน้องในทีมพร้อม ที่กาบุรีมีน้ำท่วมด้วย
เอากลับบุรีก็ท่วมอยู่โอเคครับนี่ใช่ครับ
ครับผมสมคิดเป็นเบญจวรรณครับเจ้าหน้าที่ควบคุมความปลอดภัยก็เจ้าหน้าที่สองคนที่ไปดูสถานการณ์น้ำยังอยู่ครบสองคนครับ
ครับอุกิจวงศ์วิทย์ครับผู้ประสานงานนะครับหน่วยงานสนับสนุนยังคงรอสามารถเรียกใช้ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ
ครับ โค้ชครับณัฐพลขจรวิทยากุลครับฝ่ายปฏิบัติการก็ตอนนี้ในทีมก็ยัง standby อยู่
ครับ
พร้อมครับ
ก็ผมอยากให้ลองสรุปเรื่องความเสียหายนิดนึงว่าเป็นไงบ้างแล้วก็เรื่องคนไข้ที่เราส่งต่อ refer อะไรเงี้ยเรียบร้อยเป็นไงบ้างนะครับมีมีมีข้อมูลเลยนะครับว่าตอนนี้มีปัญหามีจุดไหนที่เรา เราดูแล้วเอ่อ มีความเสียหายเกิดขึ้นแต่เท่าที่ดูเนี่ยถ้าที่ประเมินแล้วก็เมื่อคืนที่เราดูเนี่ย ก็หลักๆมันก็ไม่ได้ท่วมเข้ามาจนถึงตัวอาคารเนาะ ก็ก็หลักๆก็จะอยู่โซนนอกนะครับคาดว่าความเสียหายไม่น่าจะเยอะมากมีมีจุดไหนบ้างไหมครับที่ที่ที่มีผลกระทบเยอะ มีมีรายงานเข้ามาไหมครับ
ไม่ไม่มี เข้ามาแล้วค่ะ
ไม่มีเนาะเรื่องรถอะไรแล้วก็ขนย้ายไม่ทันเนาะ
ค่ะ เรื่องรถก็คือเมื่ออ่าได้มี refer สองคันนะคะ แล้วก็อ่าคนไข้ก็ได้ย้ายไปที่โรงพยาบาลระนอง แล้วก็คนไข้ที่ไม่ได้ย้ายไปก็ประจำอยู่ที่วอร์ดนะคะ แล้วก็มี
ตอนนี้ย้ายมาที่ แอล อาร์ แล้ว
อ่า
ย้าย
ย้ายมาที่
อันนี้เดี๋ยว
มา
แอล
เดี๋ยวให้หมอเขารายงานให้ทราบก็ได้แต่ของกรมเรื่องเรื่องรถเรื่องอะไรนี่ก็คือขนย้ายออกไป
ในช่วง
ขนย้ายออกหมดแล้วค่ะ
หมดแล้วนะ
ก็มีที่มีรถไทเกอร์กับวีโก้อยู่สองคัน
ครับ ของของหมอโค้ดนี่เรื่องคนไข้นี่
ก็คือคนไข้ก็คือที่ refer ไปสองเคสก็คือมีเคสช็อกเคสหนึ่งต้องเดี๋ยวรอนี้แล้วก็เคสหนึ่งเป็นเคสท่าก้นที่หลังห้องคลอดนี้ก็เสียสละคลอดเรียบร้อยแล้ว
ครับครับ โอเค
ครับแล้วก็อีกสามคนเป็นคนไข้วอร์ดนี้ตอนนี้ย้ายมาเป็นที่ แอล อาร์ แล้วก็
อยู่ถึงตรงนี้แล้วเนาะโอเคครับ
ยังปกติ ก็น่ามีคนหนึ่งน่าจะได้กลับบ้านแล้ว
ครับในของนะครับในส่วนของ ที่ไปเฝ้าดูสถานการณ์น้ำตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ ก็มาถึงวันใหม่ก็ ความปลอดภัยก็ไม่มีฝนตกแล้วนะครับตลอดทั้งคืนที่ผ่านมานะครับ
ครับ
แล้วก็ ที่ส่งน้าไข่กับ น้องไข่กล้วยลงไปดูสถานการณ์ทั้งคืนก็เหตุการณ์ในพื้นที่ก็ปกตินะครับ
ครับมีรายงานจากส่วนอื่นไหมครับทีมอื่นนะครับ ก็ถ้าถ้าถ้าภาพรวมเราก็ไม่ได้มีอะไรเสียหายเยอะนะในภาพเรื่องคนไข้เรื่องผู้ป่วยเรื่องของสถาน ราชการเรานะ ก็ก็ถือว่าโชคดีนะครับแล้วว่าวันนี้ดูสถานการณ์แล้วเนี่ยเอ่อฝนหยุดแล้วผมว่าดูแล้วแนวโน้มน้ำจะลดแล้วก็ เห็นด้านหน้าก็ถ้าที่สังเกตดูก็คือน่าจะสัญจรได้แล้ว นะครับก็คาดว่าคงน่าจะขอประกาศยุติใช้แผนสายฝนนะ เพราะว่าเราจะได้จะได้แต่ละทีมก็จะได้เข้าประจำที่ในส่วนของงานของตัวเองนะครับยังไงก็เดี๋ยวให้ทาง เอ่อทางบูมนะครับช่วยแจ้งเรื่องการประกาศยุติใช้แผนสายฝนนะครับ ส่วนรายละเอียดเรื่องการรายงานเดี๋ยวท่านแจ้งฟังอีกทีนะครับ
ครับคุณชุลีครับทางผู้บัญชาการเหตุการณ์ได้สั่งยกเลิกการใช้แผนสายฝนแล้วนะครับแล้วก็สั่งปิดวอลลุ่มนะครับโทรมาแจ้งในเบื้องต้นก่อนนะครับส่วนเอกสารรายงานจะให้ทางเลขาส่งให้นะครับ ครับสวัสดีครับ
ก็เดี๋ยวรายงานเรื่องสรุปความเสียหายเนี่ยเดี๋ยวผมจะรายงานทางท่านนายแพทย์จังหวัดไปเบื้องต้นก่อนนะครับส่วนในเรื่องของเอ่อ <coughs> การแจ้งผ่านทางฝ่ายยุทธซึ่งเขารับผิดชอบเรื่องภาพใหญ่ก็เดี๋ยวให้ทางทางผู้รับผิดชอบประสานไป นะครับ <coughs> ผมอาจจะรายงานทางวาจาให้ท่านทราบเป็นเบื้องต้นนะครับว่าตอนนี้เหตุการณ์ปกติแล้วก็เราปิดยุติใช้แผนสายฝนแล้วนะครับ ครับขอบคุณทุกคนนะครับครับ
ประกาศ ยุติการใช้แผนสายฝน ประกาศ ยุติการใช้แผนสาย ฝน
ค่ะ จากเหตุการณ์เมื่อวันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ หลังจากที่โรงพยาบาลละอุ่นได้รับรายงานข่าวจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดระนองเรื่องของพายุดีเปรสชันที่พัดผ่านในจังหวัดระนอง ชุมพร พังงา ในวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ พบว่าโรงพยาบาลละอุ่นได้รับผลกระทบค่ะ ก็คือมีน้ำท่วมขังรอบๆโรงพยาบาลละอุ่นนะคะ ทำให้จะต้องเคลื่อนย้ายผู้ป่วยฉุกเฉินนะคะ จำนวน สอง รายไปยังโรงพยาบาลระนอง ได้แก่ห้อง แอล อาร์ หนึ่ง ราย แล้วก็ห้องคลอดอีกหนึ่งรายนะคะ นอกจากนี้ทางโรงพยาบาลละอุ่นก็ได้ประกาศใช้แผน ไอ ซี เอส นะคะ ให้มีการเคลื่อนย้ายอุปกรณ์และข้าวของที่จำเป็นสำหรับผู้ป่วยนะคะ ไปไว้ในพื้นที่ที่ปลอดภัยค่ะ หลังจากนั้นภายในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ พบว่าฝนก็ได้ลดระดับลงนะคะ แล้วก็น้ำก็ได้ลดระดับลงเช่นเดียวกันค่ะ จนเข้าสู่ภาวะปกติ